สวัสดีครับวันนี้เรามีล้อออฟโรดขอบ สิบหก นะครับมาจัดโปรนะครับเป็นล้อลายดอกไม้แล้วก็ลายฮอปศูนย์สามนะครับ ตอนนี้จะเป็นคู่กับยาง Kinto นะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ลายคล้ายๆ บี เอฟ นะครับตัวนี้หล่อมากเลยนะครับ เซตนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแม็กพร้อมยางนะครับยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ของใหม่เลย มีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สอง นะครับ ร้าน Giant automax อยู่ลำลูกกาของสามนะครับ โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ